ชมพู่พี่น้องครับปะไปแต่งตัวมาล่ำเฮา
ครับพ่อพอกัน
ให้ให้พ่อเป็นพระเอกก็ไม่ดู
ฮะ
พ่อเป็นพระเอก
พระเอกบ่
อุ้ยแต่งตัวขั้นบักหลายเห็นพ่อใส่สุดเพชรมึงจะเออเลย
รอแม่นบ่
มึงใหญ่พอเบา
เด้อ
เป็นหยังดอก
แม่
หยังแบม
พ่อ
ครับ
พ่อเคยเห็นบ่
อีหยัง
จอห์นฟอนในเครื่องแบบ
ให้เกียรติเขาหน่อยเขาเป็นลิง
บ่ได้ตังค์
อุหานุมาน
อ้าวบัดนี้สิพาพี่พาน้องบ้านโนนม่วง มาแห่ผ้าป่า แม่นบ่พอผู้สละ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 
<laughs> แม่นเยอะ เสียงพิน
สะอ่อน
ชึบชึบ มื่อนี้ได้รับเกียรติจากสาวดอย
แม่นหยังละสาวดอย
นี่ได้สาวดอย
ดอยใสล่ะ
ดอยมึง
บ่อยากแปล
ฟ้อนงาม แอวหวาน แอวอ่อน เชอะเชอะ
โอ้ย
เพื่อนเพื่อน ทาไหนเนาะ
ทางงุ้มแห
<laughs> ทาคิดพ่อ
โอ้ยเกี่ยวกินตีนขากู
เจ้าจะไปใกล้มาไหลเพราะเนี่ยเผืองเจ้าบ่หูจักมันตีหันนะ
<laughs> แล้ว
อีเกลูกได้นะ
อืม
มี
เห็นแต่งตัวผู้หญิงในเกลูกเด้
มีมี
คอยลุกไปเปิดไฟให้เขาซื้อ
มีแดดแล้วเว่าควบ
เว้าควบจังได
เกี่ยวกินตีนขากู
มวนคักมวนแน่พี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงพิณเสียงแค้นจังสี่มวนมวนจังสี่อยากเรียนลงทงลงทาหาสี่งัวสี่คุ้ยเบิ่งเด้
ห่วย
ว่า
เอามึงสิเรียนไปหยังไก่ปานนั้นกูอยู่ใกล้ๆมันคือบ่สี่กูนี้
โอ้ย ฉันสี่ตะงัวตะคุ้ยฉันว่าสี่กบสี่อึ้ง
ลองบางเนี่ยเปียงสิบ่ได้ลองขอชีวิตพุ่นแดง
เห็นแต่พ่อใหญ่ไทยเปียวเนี่ยได้สี่ฮอดเขียดตะหน้า
<laughs> ก็อยู่บนสี่มัด ผ่านไปเสียงพินม้วนๆโดยยูทูบเบอร์ที่หน้าไม่เหมือนใคร
โมหมู
จ้า
โลกของเพิง
โลกของเพิงฝากพี่ฝากน้องอยู่ในนี่คันมันกดไล่กดติดตามอยู่ในนี่คอยมีเงินใส่หรอดิ
โอ้ได้หลายพันเลย
อืมเนาะ
แมน
อืม
ซอยในเด้อพี่น้องได้ซอยผู้เฒ่าได้บ่โดนคอยกระเฒ่าดอก
จ้าไอ้มีคนติดตามหลายประเดี๋ยวละพี่
โอ้ย
ตอนนี้ก็สิพ่อเจ็ดหมื่นแล้วล่ะ
โอ้
โอ้
ปาด
เอาอีหาเขาโห่มึงปาดหา
เอี่ยง
เอียง
เธอแตก
กูปาดว่าแม่สีชมพูมาพี่ที่กูไม่ได้ปาดสูจักเม็ด
เอา แม่มาด
โอ้ย
แม่มาแม่มาตัก
ละ
เออ
สีชมพู
แม่ไม่แด่แล้วตาดีอีหลี
ตาดีแล้ว
โอ้อยู่ใส่เนาะเปิ้นเวินอยู่พุ่น
โอ๊ยกูของก็ยังสูเล็ก
โอ้ย
สัต
เล็ก
แก้วบดเดี๋ยวได้บ่แก้วมาให้ไปกินอยู่กรุงเทพบ่
ขอบคุณค่ะอีแม่สีชมพูเด้อเด่นใกล้เด่นไกล
จักหน่อยอีแม่แตงชัยภูมิขมาทอดตัว
ขอบคุณครับ
แม่สีชมพู
ขอบคุณครับ
แม่แต่งแม่แต่งมาอยู่บ่
บ้านบ้านเดียวกัน
ขอบคุณครับแม่ครับจ้ามาอยู่บ่แม่
บ่มาดอกกูคิดว่า
สีชมพู
บ่รัดไว้
สีชมพูบ้านเดียวกันกับโลกของเพิ่งนี่แหละ
จ้า
เจ้าคนสีชมพูบ่
คนอยู่สุหมองนะคอยก็ได้
คนติดตามแต่ว่าหกหมื่นเจ็ดหมื่นกันยังว่าหน่อยอยู่บัดคนติดตามข่อยสองคนข่อยคือหงุดหงิดแท้นอ
เอาเจ้าเฮ็ดเพจหรือเฮ็ดติ๊กต็อก
บ่ได้ติ๊กต็อกบ่ได้เพจหยังทั้งสิ้น
คนติดตามอย่างสองคน
พวกเจ็บหนี้ไล่วัน
เอาเจ้ากู้เงินนอกระบบติดได้นี่แม่
คันชี้ กู้เงินนอกระบบช่วงนี้ผัวเปิดเทอมใหม่เลี้ยนอยู่หม้อขอนน่ะห้าหกคนพุ่น
ปาด
ต้องใส่เงิน
แม่นผัวหรือแม่นทาสหลายปานนั้น มายืมน้ำข่อยคันผมเจ้า
อ้าวเจ้าจ่ายเงินที่พี่
เจ้าเสียเอาแบบไหนเอาแบบมีดอกหรือเอาแบบว่ามีดอก
ห้วยข่อยก็เอาแบบว่ามีดอกหันแล้ว
ตอนนี้ข่อยกับว่ามีดอก
โอ
โอ้ย้
มีรอยเดียวนี่ละ
บ่ได้ดอก
บ่มีจักบาท
ไม่ยังคือเป็น สิว่าอย่าง
ไม่ยังยึกยักยึกยัก
บอว่าสิถามพอผู้ใหญ่สันดอก
แม่หยัง สิถามหยังพอผู้ใหญ่
บ่กล้าถามยันแล้วบ่ให้คืน
ถามหยังพอผู้ใหญ่ถามมา
อันคือว่าหลานข่อยมันจบมสามคุ้มเรียนมสี่มันบ่เรียนมันอยากขึ้นเป็นนักร้องหมอลำอยู่วงประถม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้ยหนอ
ข่อยเลยว่าสิมาฝากพ่อผู้ใหญ่ให้มาร้องเพลงอยู่เดินนี่เพิ่นสิให้ร้องบ่นอ
บ่ขัด เพราะว่าเวทีนี่เป็นเวทีแห่งการส่งเสริมศิลปินนักร้องหมอลำ
เปิดโอกาสให้ทุกคน
ขันผู้ใดมีความสามารถลด
เออ
สามารถสามารถ
เออมีความสามารถต้องการอยากแสดงออกถึงในการร้องการล่ำเอามาเลยน้องหลานเจ้าบ่
เออ หลานแท้ๆหลานไอ้คิงเดี๋ยวไปเอิ้นกัน
แล้วก็ต้องฮักการแสดงฮักการร้องการล่ำบ่แม่นมามือหนึ่งหยุดสามมือ
ลูก เออ เออลูกลูกแม่ป้า
โอ้
ลูกแม่ป้า
เอิญมาดูเอิญมาดู
อ่า หลานก็เป็นหลานตัว
ลูกแม่ป้า
บ่แม่นผัวตัว
ลูกแม่ป้ายังวะมาลามา
ดีเรามีหลานมา
ขันเพิ่นถามมึงต้องว่าเป็นลูกแม่ป้าเริ่มอย่าว่าเป็นผัวกูเด้อ
ลองมาล่ำ
นั่น
เสียหายกูมันเสียหายกูไปดิกูเสียหายเข้าใจวะ
ครับผม ครับ
โอ้ยมันกันสิ้นเล็กหน่อยเนาะ สวัสดีครับ
เป็นเสียหายข้างน้องสีเล็กน้อย
มังลาซื้อว่าจังไดนอ
ครับผมน้องกาฟิวครับ ตันติกรบุญธรรมมาจากอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
โอ้ซื้อกสิกรห้วยให้กู้น้ำในจักสองหมื่นเนี่ยเป็นหยัง
โอ้
ตันติกรบุญธรรมครับ
มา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 ไอ
กันติกรบ่แม่นกสิกร
ตันติกร
เออ
โอ
มา
บุญ
้
มาเมื่อสุคนเด้อ
ธรรม
เอาเอาเด็ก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 เท่าๆมานี่
บุญธรรมเป็นนะน้ำ ไปไม่ลาไปไม่ลาแม่เขาเอิ้น
ไปเบิร์ดแม่นบ่
โอ้ตาย
แมนมา
มากาฟิว
กู
เหมือ
เฮา
ว่าแล้ว
ขอบคุณ
มามา
แม่แตงชัยภูมิต้องมา
เด้อ
เออ
แม่มากบอก
เพราะกูรู้สึกออกห้อนเนื้อห้อนโต
นี่เบิ่งย่ำขึ้นนี่จำได้
โอ้ยสั่นสอสอสอบตกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเราจะก้าวไปด้วยกันขอบคุณครับ
จ้า
อืม
เราจะก้าวไปด้วยกัน
ขอบคุณครับ
เราจะก้าวไปด้วยกัน
แต่รอพี่สวสองร้อยห้าสิบก่อนนะ
เอาไปเผาเอาไปเผา
เฮ้ย
เอาขอบคุณหลายๆเด้อเอาใส่ละหลานเอาร้องให้ฟังเบิ่งกันน่ะมันเสียงใส่ได้บ่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อย
ไม่ยัง
ข่อยก็ได้ยินว่าสวเป็นอย่างสว
สูงไว้
กะว่า
กับ
ไทเฮานี่มิแต่สูงไว้ทั้งนั้นเด้อ
กับสวอย
เออสบอย
เออ ข่อยแห้งหูแวเว้ย <laughs> ซื้อน้องกาฟิวกสิกรบุญธรรมเป็นอีหยังกับ จิตสริยาบุญธรรม
เป็นน้องชายเพิ่นครับ
โอ้น้องชาย
โอ้ก็ว่าอยู่คนขาวๆคือกันเนาะ
อ๋อ
แมน
ฟังเสียงเว้านี่มาจากอุบลได้นี่
เออ
แม่นดะ
สีเมืองใหม่แม่นบ่
แม่นครับ
ใกล้ๆกันกับบ้านข่อยพุ่นดะ
มือ โอ้มือนี่สิมารับก่อนได้มือนี่
เธอพร้อมหรือยังครับ
โอ้
เธอน่ะพร้อมแล้วแต่ว่านักดนตรีพ้ร้อมไป
โอ
พร้อมคือกัน
เอาจาน
พร้อมแล้ว
ฝากตอนพี่น้องบ้านโนนม่วงเป็นก่อนลองก่อนล่ำครับ
กำลังหัดเว้า
เตรียมใจพร้อมหรือยัง จะรักพี่
โอ้เสียงมวนตัวละ
สองชีวิตจะรวมทางไม่หวั่นไหว ส่วนพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเต็มใจ อยากเพียงไร จะไม่แค่ แม้นิดเดียว แล้วหนทางเที่ยวไม่หลายทาง ตัดทุกทางไอ้บอกเกี่ยว เจ้าผู้เดียว ที่เลี้ยงได้เอ่ยสิจนให้ พี่บ่เนียง สมความแพงอ้อยโอ้ย คนงาม
อ้าวเตรียมลูกฟ้อน
พร้อมหรือยังที่วังวังสองเราพร้อมหรือยังที่ได้วังพ่อนองชายเฝ้ารอฝ่ายหญิงน้อให้ตอบตกลง พร้อมไม่จ้าจะร่วมทางชีวิตเชื่อสนิทไม่แบ่งชั้นกาหรือหง ถ้าไม่พร้อมให้น้องบอกตามตรงส่วนพี่จะจงพร้อมจะมอบชีวิตจะไม่บ่นรวยจนจะไม่คิด ได้เจ้าคิดถือว่าได้เพื่อนแสนดีหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินตามทีเรื่องจนมีกัดก้อนเกลือไม่เบื่อเลย ทุนว่าเอ่ยจิตใจจงสั่งพร้อมหรือยังแล้วน้องละปีนี้พี่กองทำเพื่อน้องระวังเหยียดจะหนุนสาธุบุญแม่นกินอย่างท่านอย่างละพี่กะวังนี้น้อง